เลือกแผนกบขแผนไหนดี ตอนนี้มีคำถามแบบนี้เข้ามาเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกนะครับสำหรับคนที่บรรจุใหม่ แผนที่ควรจะเลือกใช้ก็คือแผนเสี่ยงสูงนะครับ แล้วก็เน้นออมเพิ่ม แล้วก็ไม่ต้องมาสนใจหรือลบแอปก็ลบไปเลยนะครับ เอาไว้เงินเยอะแล้วค่อยกลับมาดูก็ได้นะครับ ซึ่งในที่ช่วงปีที่ผ่านมานะครับสำหรับมันมีบางแผนที่มันลงไปต่ำแล้วมันก็เด้งขึ้นมาแรงนะครับ แล้วทีนี้มันมีอยู่สองแผน ถ้าเกิดมีการ สับเปลี่ยนนะครับ ก็จะทำให้ทำกำไรมากขึ้น คนบรรจุใหม่นะครับ ล่าสุดเห็นตัวเลขอ่ะมีบวก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ บวก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทบจะ เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ แต่สำหรับคนที่เงินกบขมีเป็นล้านนะครับ ความผันผวนเป็นอย่างไร คนบรรจุใหม่สมมติว่ามีเงินกบขหนึ่งแสนนะครับ ผันผวนติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท แต่สำหรับคนที่เกษียณ มีเงินหลักล้านนะครับ ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือ หนึ่งแสน ท่านทนไหวหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่เราต้องทำความเข้าใจก่อน ดังนั้นก่อนที่ท่านจะไปถามใครว่าแผนไหนดีนะครับ ท่านควรจะบอกว่าตัวเองนะรับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะครับ ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้มีในแอปกบขก็คือไปทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ไปบอกเขาด้วยว่าตัวเองทนความเสี่ยงได้แค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าความเสี่ยงความผันผวนเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็มาถามว่าอีกสามปีเกษียณใช้แผนไหนดีนะครับ คนนี้บอกว่าอีกสิบปีอยาก early นะครับ ปัจจุบันใช้แผนหลักอยากเปลี่ยนแผนแผนไหน อีกสี่ปีเกษียณตอนนี้อยู่แผนหลักขอคำแนะนำนะครับ คนนี้ก็มาตอบได้นั่นมากเลยนะครับอ๋อเปลี่ยนแผนให้ถูกจังหวะค่ะ ปีนึงเปลี่ยนได้สิบสองครั้ง อันนี้น่าจะรู้กันดีแล้วนะครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแผนหลักนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับในตอนต้นว่าคนที่ใกล้เกษียณเนี่ยสมมติว่ามีเงินกบขหนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้าน การที่เขาใช้แผนหลักมาโดยตลอดนะครับ เราจะเห็นความผันผวนเนี่ย อันเนี้ยผมไปจดบันทึกมานะครับว่า ตั้งแต่ที่ผมเริ่มจดบันทึกประมาณปีหกสามเนี่ยมาจนถึงวันที่ยี่สิบห้ากันยาหกเจ็ดเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันนะคือหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็ไปจดสถิติมานะครับ พบว่าแผนหลักนะครับสูงสุดนะครับเคยบวกมากที่สุดก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือหนึ่งวันนะครับหนึ่งวัน แล้วติดลบล่ะติดลบก็คือสูงสุดก็คือลบ ศูนย์จุดหกห้า นะครับในหนึ่งวัน ทีนี้เมื่อลองมาคำนวณว่าคนเงินหนึ่งล้านนะครับโอเคมีโอกาสบวกมากสุดคือ ห้าพัน และมีโอกาสติดลบมากสุดคือ หกพัน นะครับแต่ถ้าเกิดเพิ่มความเสี่ยงขึ้นมาสักหน่อยนะครับสมมุติว่าพี่ๆเหล่านี้นะครับจะกระโดดมาใช้แผนหุ้นหกสิบห้าสมมุตินะครับ ไปรู้ไปเสพแบบไปรับข่าวสารมาว่าเฮ้ยมันจะดีมันจะนู้นจะนี้นะครับไปหุ้นหกสิบห้า หุ้นหกสิบห้านะครับเคยบวกมากสุด หนึ่งจุดสี่ เคยลบมากสุดลบ หนึ่งจุดเจ็ด ก็คือพี่เหล่านี้ก็จะเห็นเงินตัวเองนะบวกมากสุดคือวันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วก็ติดลบมากสุดวันละลบ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดไปฟังกูรูนะบอกว่าเฮ้ยแผนหุ้นไทยดีนะครับแผนหุ้นไทยจัดเต็มนะครับ เงินหนึ่งล้านบาทท่านอาจจะเห็นบวกมากสุดวันละ ห้าหมื่น หรืออาจจะติดลบมากสุดวันละลบ ห้าหมื่น ในวันเดียวนะครับซึ่งตรงนี้แหละเราเรียกว่าความผันผวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะแผนไหนดีอันนี้เป็นตัวอย่างแผนการลงทุนแผนหนึ่งนะครับเพื่อนๆลองจินตนาการตามนะ โดยปกติแล้วนะครับเรา โดยหลักการเนี่ยเราก็อยากจะซื้อแถวๆนี้นะครับและเราก็จะไปขายแถวๆนี้มีกำไรนะครับ แต่ที่อย่างว่านะครับปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีโอกาสรู้เลยถามเพื่อนๆณวันเนี้ย ท่านคิดว่าแผนกบข.เราอยู่ในช่วงไหนนะครับ อ่ะมีหุ้นไทยอสังหาแล้วก็หุ้นต่างประเทศนะครับสมมุติกันอันนี้คือกราฟหุ้นต่างประเทศนะครับอันนี้หุ้น ต่างประเทศ ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับคำถามก็คือ ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยนะเราลองจินตนาการปัจจุบันนะ ต่อไปในอนาคตเนี่ยต่อไปอนาคตมันจะขึ้นหรือมันจะลงหรือมันจะสวิงแบบเนี้ย มันจะเป็นยังไงครับทีนี้ผมลองดูว่าสมมุตินะครับปัจจุบันเนี่ยถามเพื่อนๆนะว่าจุดณที่เราอยู่เนี่ยมันคือจุดไหนนะครับมันคือจุดที่กำลังจะลงอีก หรือมันจะลงต่อหรือมันลงใกล้สุดแล้วหรือว่านี่คือจุดต่ำสุด หรือว่านี่คือจุดเด้งขึ้นมาหน่อยนึงเดี๋ยวจะลงอีกนิดนึงแล้วก็ขึ้นหรือว่าจุดต่ำสุดนะครับ ผมเอง คิดว่าปัจจุบันแผนหุ้นต่างประเทศมันน่าจะอยู่ราวๆจุดเนี่ย นะครับ น่าจะอยู่ราวๆจุดนี้นะครับ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับแต่ลงไม่น่าเยอะแต่โอกาสขึ้นมันก็มีนะครับมันก็มี แต่ถามว่าถ้ามันกลายเป็นจุด B นะครับดังนั้น พี่กลุ่มนี้ที่เข้ามานะครับเขาก็จะเจอการติดลบสักระยะหนึ่งนะครับ ติดลบสักระยะหนึ่งระยะเวลาตรงนี้แหละจะหนึ่งปี หรือว่าสองปีหรือว่าสามปีอันเนี้ยไม่รู้เลยนะครับไม่รู้เลย นะครับหรือ ถ้าคิดผิดนะครับปรากฏว่าจริงๆแล้วตอนนี้เรากำลังอยู่ในจุดต่ำสุดแล้วนะครับหลังจากนี้นะมันจะขึ้นนะครับมันจะขึ้นแล้ว การที่เราไม่ยอมเข้าตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ ดังนั้นจะเห็นไหมครับว่า คนที่จะมาบอกว่ามันควรจะเป็นอย่างไรอะไรพวกนี้ครับ ท่านคิดว่าคนที่จะรู้ว่าเฮ้ยสถานการณ์บ้านเมืองมันจะเป็นอย่างไรนะครับ บอกได้เลยมันคือ นักวิเคราะห์ นะครับหรือว่ากูรูนะครับหรือว่าสถาบันที่เขาอาจะมีการแนะนำอะไรพวกนี้ครับที่จะมีหนังสือบทวิเคราะห์ เราจะต้องใช้องค์ความรู้ของคนกลุ่มนั้นนะครับที่จะมาประเมินว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อที่เราจะได้เลือกแผนถูกนะครับแต่สิ่งหนึ่งก่อนที่เราจะมีนะครับก็คือเราต้องรู้ว่า สถานการณ์พวกนี้มันจะเกี่ยวข้องยังไงกับแผนกบข.และการเปลี่ยนแผนกบข.นั้นจะต้องทำอย่างไรนะครับถึงจะนั่นซึ่งผมเองนะครับก็ มีคอร์ส Online ที่จะสอนนะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถสอนในคลิปเดียวนะครับเพราะว่าคอร์ส Online อันนี้นะครับ ตอนนี้มีคนเรียนแล้วนะครับเก้าสิบห้าท่าน นะครับปัจจุบันนะครับมีการอัดคลิปเพิ่มจากสี่สิบสองคลิปตอนนี้เป็นสี่สิบ หกคลิปแล้วนะครับแล้วก็ใช้เวลาเรียนประมาณสิบชั่วโมงนะครับสิบชั่วโมงในการนั่งเรียนผ่านๆนะครับแล้วก็อาจจะมีอีกประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงในการนั่งทำแบบฝึกหัดนะครับทำแบบฝึกหัด ก็คือเป็นการฝึกคิด เอ็น เอ วี การคำนวณการเปรียบเทียบนะครับเพื่อให้ท่านเนี่ยเข้าใจมันอย่างจริงๆนะครับเมื่อเข้าใจอย่างจริงๆแล้วเนี่ย เราไปฟังบทนักวิเคราะห์เรารู้ว่าอ๋อ มันเป็นแบบนี้นะเราควรจะเพิ่มความเสี่ยงนะครับหรือมันเป็นแบบนี้นะอ๋อเราควรจะลดความเสี่ยงนะครับพูดง่ายคือเอาบทวิเคราะห์นะครับที่เขาวิเคราะห์มาแล้วมาประเมินกับแผนการลงทุนของเรานะครับแล้วเราก็จะรู้ว่า เวลาเขาบอกแบบนี้ครับ สมมุติว่าท่านมีหุ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าท่านฟังนะครับ แล้วเขาบอกเฮ้ยมันจะดีนะ ท่านก็เปลี่ยนไปเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับบางคนที่ ใช้แผน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนี่ยพอมาฟังบทวิเคราะห์อ๋อโอเคฉันก็ถือต่อนะครับแต่อย่างบางคนนะครับ เวลาเราไปฟังแล้วบทวิเคราะห์อย่างเช่นเราถือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เราไปฟังบทวิเคราะห์แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไม่แย่เราจะมันจะแย่ลงนะครับเราก็เปลี่ยนไปใช้แผนหุ้นที่มี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ เราใช้หุ้นอยู่ หกสิบห้า อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเปลี่ยนมาเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเราคิดว่ามันจะลง แต่มีใครสักคนหนึ่งมาเห็นเราเฮ้ยเรามาใช้แผนนี้เหรอ สามสิบห้า เหรอเขาที่มีแผนอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มีหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ กระโดดมาใช้ด้วยนะครับกระโดดมาใช้ด้วยแสดงว่าเขาต้องคิดว่าหุ้นเพิ่มนะครับแต่จริงๆแล้วเขาไม่รู้เลยนะครับเพราะเขาเห็นคนนี้มาใช้แผนนี้เขากระโดดมาใช้ตามโดยไม่รู้หารู้ไหมว่า คนที่เขาใช้และเขาติดตามนักวิเคราะห์เขาคิดว่ามันจะลงเขาถึงลดความเสี่ยง แต่คนที่ไม่มีความรู้นะครับกระโดดเข้าไปเป็นการเพิ่มความเสี่ยงซึ่งตรงนี้แหละ ผมถึงบอกว่ามันจะต้องมีการเรียนคอร์ส Online นะครับสำหรับตัวอย่างก็มีตัวอย่างพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เขามาเรียนคอร์ส Online นะครับแล้วเขาก็มีการจดบันทึกนะครับซึ่งผมเองบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมสอนแค่เรื่องเกี่ยวกับกบข.นะครับส่วนการวิเคราะห์การคาดการณ์สถานการณ์ในตลาดเนี่ยพี่เขาจะต้องไปติดตามนักวิเคราะห์เอาเองนะครับ เดี๋ยวพี่เขาก็เรียนนะครับ แล้วเขาก็มีการจดบันทึกนะครับ อย่างเป็นระเบียบนะครับ ล่าสุดก็ เกษียณคนนี้เกษียณปี หกห้า นะครับ เกษียณเมื่อ สามสิบ กันยา หกห้า นะครับ ปัจจุบันนะครับ ล่าสุดเนี่ย ยี่สิบสี่ กันยา หกเจ็ด เนี่ยเขาสามารถสร้างผลตอบแทนได้ถึง สองแสน กว่าบาทเลยนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับคอร์ส Online เนี่ยเป็นคอร์สที่สอนให้เราเข้าใจการลงทุนของกบขนะครับ แต่การที่เราจะไปคาดการณ์สถานการณ์ตลาดเนี่ยเราจะต้องไปอาศัยนักวิเคราะห์อีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาเชื่อมโยงกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ฝากด้วยนะครับคอร์ส Online ใน Skilllane ใครที่เรียนครั้งแรกนะครับให้ติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็ขอโค้ดนะครับจะได้ส่วนลด สามร้อย บาทนะครับ ก็ลองดูนะครับก็ฝากไว้ด้วยใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ